เงินดอลลาร์สหรัฐกำลังกลายเป็นแบงก์กงเต๊ก นี่เป็นประโยคที่ใครหลาย ๆ คนน่าจะเคยได้ยินจากสื่อหลายสำนักเป็นระยะ ซึ่งในวันนี้ค่ะก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นเงินสกุลหลักของโลกมานานกำลังต้องเจอกับความท้าทาย และในระยะยาวกำลังด้อยค่าลงเรื่อย ๆ แล้วความท้าทายเหล่านั้นมีอะไรบ้าง ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง
Everyone experiences milestones differently. That's why you need a dedicated client advisor who considers how much risk is right for you. The best advice is built around what matters to you.
ดอลลาร์สหรัฐเป็นสกุลเงินหลักของโลกมาตั้งแต่หลังช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ค่ะ ดังที่เรามักจะเห็นตัวเลขจากข่าวเศรษฐกิจที่มักจะบอกตัวชี้วัดทางเศรษฐกิจต่างๆ เป็นหน่วยดอลลาร์สหรัฐ หรือการซื้อขายบรรดาสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน ก๊าซธรรมชาติ สินค้าทางการเกษตร หรือแม้แต่ทรัพย์สินทางการเงิน ก็ล้วนแล้วแต่ซื้อขายกันด้วยเงินดอลลาร์สหรัฐเช่นกันทำให้หลาย ๆ ประเทศทั่วโลกนะคะ ใช้เงินสกุลดอลลาร์สหรัฐ รวมถึงพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐเป็นเงินทุนสำรองระหว่างประเทศของตัวเอง รวมไปถึงองค์กรระหว่างประเทศค่ะ อย่าง IMF และ World Bank ก็ได้ให้สินเชื่อเงินทุนแก่ประเทศที่กำลังพัฒนาผ่านดอลลาร์สหรัฐเช่นเดียวกัน ในขณะเดียวกันรัฐบาลสหรัฐนะคะ ก็ได้ใช้สกุลเงินของตัวเองนี่แหละค่ะ ในการเข้าไปคว่ำบาตรหรือว่าแทรกแซงประเทศคู่ขัดแย้ง ซึ่งนี่ก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำอิทธิพลของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐมากขึ้นไปอีก โดยตัวแปรที่สำคัญที่สุดนะคะ ที่คอยค้ำจุนดอลลาร์สหรัฐเอาไว้ นั่นก็คือเศรษฐกิจของสหรัฐ ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดรวมถึงรัฐบาลสหรัฐนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะในยุคนี้เรามักจะได้ยินกันว่าเงินดอลลาร์สหรัฐกำลังต้องเจอกับความท้าทายต่างๆ จนอาจจะสูญเสียตำแหน่งสกุลเงินหลักของโลกไปได้ แม้เศรษฐกิจของสหรัฐจะยังใหญ่ที่สุดในโลกก็ตาม แล้วจะมีปัจจัยอะไรที่จะกระทบกับเงินดอลลาร์สหรัฐบ้าง โดยหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้เงินดอลลาร์สหรัฐไม่ขลังเหมือนเดิม เพราะตอนนี้นะคะมีจีนซึ่งกลายเป็นคู่แข่งตัวฉกาจที่กำลังท้าทายสหรัฐ ไม่ว่าจะเป็นในด้านเศรษฐกิจ ความมั่นคง หรือแม้แต่เทคโนโลยี ที่กลายมาเป็นความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์มาแล้วหลายต่อหลายครั้ง ด้วยอิทธิพลของจีนที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ส่วนทางกับสหรัฐที่เริ่มลดลงลดลงทำให้หลาย ๆ ประเทศนะคะ เริ่มปรับเปลี่ยนทิศทางนโยบายใหม่ และเริ่มพึ่งพาอเมริกาน้อยลงเรื่อย ๆ เช่น การลดการถือครองเงินดอลลาร์สหรัฐลง จากข้อมูลของ IMF นะคะ พบว่าการถือครองเงินดอลลาร์สหรัฐ ในฐานะทุนสำรองระหว่างประเทศ เมื่อเทียบกับสกุลเงินทั้งหมด ลดลงจากสัดส่วน 70% ในปี 2001 มาเหลือเพียง 59% ในปี 2023 ซึ่งแม้จะยังครองที่ 1 นะคะ แต่ก็ถือว่าลดลงจากเมื่อก่อนมาก ในขณะเดียวกันค่ะ ธนาคารกลางของหลาย ๆ ประเทศก็หันไปถือทองคำมากยิ่งขึ้น ซึ่งจีนเองก็กลายมาเป็นผู้ซื้อทองคำรายใหญ่ที่สุดของโลกในปี 2023 ที่ผ่านมา ผลักดันให้ราคาทองคำพุ่งสูงขึ้นจนทำ all time high ถัดมาคือสกุลเงินหยวนของจีนเริ่มมีการใช้งานเพิ่มมากขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา โดยจีนนะคะพยายามเพิ่มอิทธิพลทางเศรษฐกิจผ่านสกุลเงินหยวนของตัวเอง โดยเริ่มจากกลุ่มประเทศพันธมิตรนะคะที่เป็นไม้เบื่อไม้เมากับสหรัฐอเมริกาอย่างเช่นรัสเซีย โดยเมื่อปี 2022 นะคะสงครามรัสเซียยูเครนได้เกิดขึ้นอย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งในตอนนั้นค่ะรัสเซียโดนคว่ำบาตรอย่างหนัก จนต้องมองหาสกุลเงินสำรองค่ะ ซึ่งในตอนนั้นเอง สกุลเงินหยวนของจีนก็ได้กลายมาเป็นทุนสำรองใหม่ของรัสเซีย รวมถึงการค้าขายระหว่างรัสเซียกับจีนนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีการใช้เงินดอลลาร์สหรัฐเป็นตัวกลาง แต่ตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนมาใช้เป็นเงินรูเบิลและหยวนโดยตรงแทน นอกจากนี้นะคะยังมีอีกหลายประเทศที่เลือกใช้เงินหยวนเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศ และใช้ในการค้าขายค่ะ ได้แก่อิหร่าน บราซิล บังกลาเทศ และอาร์เจนตินา ปิโตรดอลลาร์กำลังได้รับความนิยมน้อยลง อย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะว่าทรัพยากรน้ำมันถูกซื้อขายโดยเงินดอลลาร์สหรัฐ หรือที่เรียกว่าปิโตรดอลลาร์ แต่ในปัจจุบันนี้ค่ะประเทศผู้ค้าน้ำมันหลายประเทศที่เคยเป็นพันธมิตรกับสหรัฐอเมริกา อย่างเช่นซาอุดีอาระเบีย เริ่มมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับจีนมากขึ้น รวมถึงมีประเทศคู่ขัดแย้งของสหรัฐอย่างอิหร่านที่เป็นพันธมิตรกับจีนมานานทำให้จีนนะคะพยายามที่จะทำให้เกิดปิโตรหยวน ซึ่งหมายถึงการที่นำสกุลเงินหยวนของจีนกลายมาเป็นตัวกลางในการซื้อขายน้ำมันแทนดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถ้าหากจีนทำสิ่งนี้ได้สำเร็จนะคะ ก็จะเรียกได้ว่าเป็นการลดทอนอิทธิพลของเงินดอลลาร์สหรัฐลงอย่างมากเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีอีกหนึ่งเรื่องสำคัญนั่นก็คือเงินดอลลาร์สหรัฐมักจะถูกผลิตออกมาแบบไม่มีต้นทุน และไม่มีการค้ำประกันใดๆ ผ่านการที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนะคะผลิตเงินออกมาในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง เพื่อเข้าซื้อสินทรัพย์ทางการเงินค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพันธบัตรรัฐบาลหุ้นกู้ เพื่อเพิ่มเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ ซึ่งที่เรียกกันว่า quantitative easing หรือว่า QE โดยที่ผ่านมานะคะมีหลายฝ่ายมองว่าการที่สหรัฐอเมริกาเสกเงินขึ้นมาในอากาศเรื่อยๆ แบบนี้ นอกจากจะทำให้เกิดเงินเฟ้อแล้ว ยังทำให้เงินดอลลาร์สหรัฐ นับวันยิ่งเสื่อมมูลค่าตามกาลเวลา จึงทำให้ต้องมองหาสินทรัพย์อื่นนะคะ เพื่อรักษาความมั่งคั่งของตนเองเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นทองคำหรือว่าหุ้นนั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือเหตุผลหลักๆ ที่ทำให้เงินดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นอาวุธอันทรงพลังของสหรัฐอเมริกาเสื่อมมนต์ขลังลง อย่างไรก็ตามค่ะสิ่งที่ยังค้ำจุนมูลค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐอยู่ นั่นก็คือเรื่องของความมั่นคงของสหรัฐอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อมั่นในระบบการเงินของสหรัฐ หรือการเติบโตของเศรษฐกิจ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะก็ล้วนแล้วแต่มีอิทธิพลและเกี่ยวข้องกับหลายประเทศทั่วโลก ไม่เว้นแม้แต่ประเทศจีนที่มีสหรัฐอเมริกาเป็นคู่ค้าหลัก และฝังรากลึกลงไปในเศรษฐกิจของจีนเช่นเดียวกัน